สุดยอดเลย เผ็ดจริง
แฮนแท็กเหรอ
แจ้งข่าวเลย อันนี้แจ้งช่อง 7 ช่อง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีนี่
กินอะไรอยู่
ไหน
เรื่องไงครับบอลสโล
แจ้งข่าวแต่นี่มายูทูบเบอร์บ้านสะเดา
เอ้ยให้ยกปูนเนี่ยทำได้ ของ
ดาตราจ้ะ
ดูนู่น
ใช่กินอะไร กินเหล้า
ที่เราดีกว่ามันจะได้ย่อยนี่
มัด
ไม่ โอเค ได้ข่าวมาเองนะนี่ไอ้โฟโต้อะ
ข้างหน้าได้เหรอ ก็นี่เลย
เออ มา มา ที่อยากได้ ตอนนี้
นมกินหมดยัง นมใหญ่นั่นน่ะ
เคยเหลือนี่
อร่อยไหม
อร่อย
เอาเลย ไม่เป็นไรดอก
ไม่ พี่เรืองอ่ะ ที่บอกว่านมที่บ้านเหี่ยวนมที่บ้านบูด หนูอัดเสียงนะ
ตอนนี้แม่ค้าให้ดีนะครับ แต่นมแม่ค้าไม่เอานม เอ้า นมเหี่ยวเนาะ
แต่พี่สมนะ ผมให้เอาหัวไปต้ม
จ้างเขาเชือด
พอใช้มีใบที่เดียวผมมีเดียวแล้ว
นี่จะเติมทำเลย
ของดีโลละ 200
ไม่มีค่ะ การค้าขายก็เหมือนเดิม ไม่มียอดไม่ลด เพราะว่าของเราได้มาตรฐาน ผ่านการตรวจสอบจากกรมปศุสัตว์อำเภอ แล้วก็ผ่านโรงเชือดเมืองบุรีรัมย์เรา มันไม่มีผลกระทบอะไรเลย ไม่ใช่เป็นโรคเป็นอะไร ตัวอ้วนๆ ตัวอะไรอย่างนี้
การเชือดนะฮะ เชือดที่ไหนยังไง
เชือดที่โรงฆ่าสัตว์เมืองบุรีรัมย์
อ๋อ โรงเชือดได้มาตรฐาน
ใช่ โรงเชือดใหญ่ของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ผ่านกรมปศุสัตว์ทุกอย่าง
ยอดการซื้อขายลดลงเพิ่มขึ้นไหม มีผลกระทบไหม
ไม่มีผลกระทบ ไม่มีลดลง ก็ยังขายดีเหมือนเดิมค่ะ
ขายดีเหมือนเดิม
ค่ะ
โอเค
ผมก็เชื่อว่าชาวบ้านเขาก็ฆ่ามาในงานเป็นปกติ ไม่ได้ใช้วัวที่ติดเชื้อ หรือเราซื้อมาจากท้องตลาดทั่วไป
อืม